เจ้าซีเกมไม่ได้ชี้วัดความสำเร็จในโอลิมปิก หลังจากที่หลายชาติเจอปัญหากัมพูชา เพิ่มลดชนิดกีฬาและปรับเกณฑ์ต่างๆในการแข่งขันซีเกม ในเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้แต่ถ้าพูดถึงมาตรฐานของนักกีฬาในอาเซียน กลับพบว่าหลายครั้งเจ้าเหรียญทองกีฬาซีเกม ไม่สามารถชี้ชัดว่าชาตินั้นจะประสบความสำเร็จในเวทีสากลอย่างโอลิมปิกได้ หากย้อนไปดูการแข่งขันซีเกมในรอบ ยี่สิบ ปีหลังสุด จะเห็นว่าเจ้าภาพซีเกมแต่ละครั้งต้องการครองเจ้าเหรียญทอง ด้วยการเพิ่มกีฬาพื้นบ้าน แต่เมื่อถึงการแข่งโอลิมปิก พบว่ามีเพียง สาม จาก ห้า ครั้งหลังสุด ที่เจ้าซีเกมสามารถคว้าเหรียญทองโอลิมปิกได้ในปีถัดไป เมื่อย้อนไทม์ไลน์เจ้าซีเกมกับผลงานในกีฬาโอลิมปิก ซีเกมปี สองพันสาม ที่ Vietnam เจ้าภาพครองเจ้าเหรียญทอง แต่ไม่สามารถคว้าเหรียญรางวัลได้เลย ในโอลิมปิก สองพันสี่ ที่กรีซ กลับเป็นไทยที่ทำได้มากถึง สาม เหรียญทองในครั้งนั้น ซีเกม สองพันเจ็ด ไทยเป็นเจ้าภาพและครองเจ้าซีเกม และทำได้ สอง เหรียญทองในโอลิมปิก สองพันแปด ที่จีน ซีเกมปี สองพันสิบเอ็ด ที่อินโดนีเซีย เป็นเจ้าเหรียญทอง แต่ไม่สามารถคว้าเหรียญทองได้ในโอลิมปิกปีถัดมาที่ลอนดอน ซีเกมปี สองพันสิบห้า ที่สิงคโปร์ ไทยครองเจ้าเหรียญทอง และก้าวไปคว้า สอง เหรียญทองในโอลิมปิกปี สองพันสิบหก ที่บราซิล ซีเกมปี สองพันสิบเก้า ที่ฟิลิปปินส์ ครองเจ้าซีเกม และทำได้ หนึ่ง เหรียญทองโอลิมปิกที่ญี่ปุ่น จากสถิติดังกล่าวจึงถูกตั้งคำถามจากบุคลากรในวงการกีฬาไทยอย่างต่อเนื่อง ว่าชาติในอาเซียนควรหันกลับมามองที่การพัฒนาชนิดกีฬาสากลอย่างจริงจัง เพื่อต่อยอดสู่มหกรรมกีฬาอย่างเอเชียนเกม และโอลิมปิก แทนที่ให้สิทธิ์กับชาติเจ้าภาพ เลือกบรรจุกีฬาพื้นบ้านได้อย่างอิสระ เพื่อหวังแค่ตำแหน่งเจ้าเหรียญทองซีเกม เพียงอย่างเดียว สำหรับประเด็นดังกล่าวมีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า ซีเกมครั้งนี้ที่เขมรให้มันแข่งกันเองเฉพาะเขมรมันก็จะได้เป็นเจ้าเหรียญทองสมใจมัน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามาตรฐานต่ำกว่าโซนอื่นๆเลย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า ใช่ครับ เป็นการเตรียมความพร้อมระดับภูมิภาคสู่ระดับโลก ทำไมต้องหาวิธีการเอาชนะกันแค่อยากเป็นเจ้าเหรียญทอง ในระดับนี้แค่นั้น ใครไม่อายผมอาย แต่ขออยู่ในตำแหน่งต่อไป คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า วัดกันยากนะเพราะไทยมีนักกีฬาที่เป็นระดับโลกอยู่หลายชนิดกีฬามากกว่าในกลุ่มประเทศอาเซียน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าซีเกมมันบ่งบอกถึงอารยธรรมด้อยคุณภาพทางความคิดที่ไม่ได้พัฒนาเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเอาตรงๆน่าจะจัดเฉพาะกีฬาสากล ห้ามยัดพื้นบ้านลง แล้วถ้าเกิดการโกงก็จะส่งเรื่องให้สภาโอลิมปิกสากล ลงโทษอย่างหนัก แบบนี้เอาตรงๆไม่มีประโยชน์และไม่น่าดูเลยนะ ได้ลุ้นเพียงอย่างเดียวว่าจะโดนโกงตอนไหน เบื่อมาก ไม่เหมือนเมื่อก่อน ลุ้นสนุกมากๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สิงคโปร์จัดได้มาตรฐานสุดไม่ใช่เจ้าภาพที่จะเป็นเจ้าเหรียญทองเอาจริงๆ เพิ่มกีฬาพื้นบ้านได้ สองถึงสาม ชนิด และต้องมีกีฬาสากลเป็นหลัก ควรจัดได้มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของกีฬาโอลิมปิก เพื่อพัฒนาศักยภาพกีฬาระดับโลก ถ้าไม่มีกีฬาพื้นบ้านเลย ก็ขาดเสน่ห์ซีเกม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เขาน่าจะเรียกว่าเจ้าซีเกมกีฬาพื้นบ้านนะ ที่คนอื่นเขาไม่เล่นด้วยคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ก็แค่ทุกชาติไม่ส่งผู้เล่นลงทุกชนิด มันก็แค่นั้นเอง จะให้ความสำคัญทำไมหัวจะปวดกับประเทศนี้จริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ของจริงวัดกันที่โอลิมปิก ซีเกมก็แค่ เด็กจับกลุ่มไปเล่นกันตามบ้านเพื่อน พอรวมกลุ่มไปเล่นบ้านใคร เจ้าบ้านก็มักจะออกกฎ วางก้าม ทำตัวข่มเพื่อนๆที่เข้ามาเล่นในบ้านตัวเอง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าในมหกรรมกีฬาระดับโลกคนเป็นเจ้าภาพเขาหวังเงินอุดหนุนเพื่อพัฒนากีฬา สนามแข่งขันและเปิดประเทศ รับนักท่องเที่ยวชมกีฬา เขาไม่ได้หวังเอาเปรียบเหรียญรางวัล แค่ตรรกะก็ผิดเพี้ยน จนหาประโยชน์ไม่ได้อย่างนี้ถ่ายทอดไป ยังจะมีคนดูอยู่หรือ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า กีฬาอบต.ไม่มีความเป็นมาตรฐานอย่าไปให้ความสำคัญมาก ควรมุ่งเน้นไปที่กีฬาใหญ่ๆ และความเป็นมืออาชีพดีกว่าคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไม่ควรส่งนักกีฬาไปแข่งซีเกมเป็นอย่างยิ่ง และยกเลิกการเข้าร่วมซีเกมจะดีที่สุด เปลืองงบประมาณ ไร้ซึ่งมาตรฐานทางกีฬา หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ งานนี้เขมรหน้าแตกยับแคนโบเดียไม่เคยได้ถึง สิบ เหรียญทอง แม้แต่ครั้งเดียว และเป็นอันดับสุดท้ายถึง หก ครั้ง ซึ่งได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะคะ ได้โพสต์ข้อความในกลุ่มของ Amazing World Culture Club โดยมีเนื้อหาว่า จากสถิติสรุปได้ว่าเขมรเป็นชาติที่กระจอกงอกง่อย โดยพัฒนามากในเรื่องกีฬา แต่จะว่าไปก็งอกง่อยทุกด้าน ปีนี้เขมรตั้งเป้าจะโกยเหรียญทองให้เกิน สิบ เหรียญทอง ให้ได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เขมรกันเลยทีเดียว แต่เอาจริง ปีนี้เขมรอาจจะกลายเป็นเจ้าเหรียญทอง ที่ทำสถิติโกยเหรียญทองมากที่สุด อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนก็ได้ เป็นโอกาสครั้งแรกและครั้งเดียว เขมรจัดเต็มคาราเบล เขมรตัดกีฬาสากลออก มีการเพิ่มกีฬาพื้นบ้านเขมรหลายๆร้อยชนิด กีฬา แบบไม่มีใครหน้าด้านกล้าทำมาก่อน และกีฬาพื้นบ้านเหล่านี้การันตีได้เลย ว่าเขมรมีลุ้นเป็นเจ้าเหรียญทองแน่ๆ เขมรเปลี่ยนกฎกติกา เพิ่มกฎบังคับ หรือห้ามไม่ให้ชาติที่เป็นทีมเต็งเข้าแข่งขัน แต่ไม่ห้ามเขมร เขมรลงแข่งได้ทุกรายการนะจ๊ะ กฎบ้าบอ คอหอยพอก original ครั้งแรกของโลกจริงๆ หลายชาติในอาเซียนรับไม่ได้ แต่เจ้าภาพเขมรอ้าง หลักแบบหน้าด้านหน้ามึนว่า เป็นเจ้าภาพจะทำอะไรก็ได้ เพราะซีเกมเป็นของเขมร หุยมันเคลมอีกแล้วเว้ย ยังไม่พูดถึงความไม่พร้อมหลายๆเรื่องของเจ้าภาพอีกเยอะแยะมากมาย สรุปด้วยว่าซีโกงจัดเต็มคาราเบลสักขนาดนี้ ถ้าปีนี้กัมพูชาไม่ได้เจ้าเหรียญทอง ก็ไปแดกขี้ซะ เพราะปีต่อๆไปเขมรจะกลับไปต่ำตมอยู่ในอันดับที่ห่วยที่สุดของอาเซียนเหมือนเดิมตลอดไป และตลอดกาล เราไม่ได้ดูถูกเขมรนะ แต่เขมรทำตัวให้น่าดูถูกจริงๆ โดยเริ่มจากสถิติในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม กัมพูชาได้ที่อันดับ แปด ศูนย์เหรียญทอง ศูนย์เหรียญเงิน ศูนย์เหรียญทองแดง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ได้ที่อันดับ แปด กัมพูชาได้ ศูนย์เหรียญทอง ศูนย์เหรียญเงิน ศูนย์เหรียญทองแดง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด อันดับ แปด ศูนย์เหรียญทอง หนึ่งเหรียญเงิน เก้าเหรียญทองแดง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ไม่ส่งแข่ง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ได้ที่อันดับ สิบ ศูนย์เหรียญทอง ศูนย์เหรียญเงิน สองเหรียญทองแดง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด อันดับ สิบ ศูนย์เหรียญทอง ศูนย์เหรียญเงิน หกเหรียญทองแดง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อันดับ สิบ ศูนย์เหรียญทอง ศูนย์เหรียญเงิน ศูนย์เหรียญทองแดง ปี สองพันหนึ่ง อันดับ เก้า หนึ่งเหรียญทอง หนึ่งเหรียญเงิน ห้าเหรียญทองแดง ปี สองพันสาม อันดับ เก้า หนึ่งเหรียญทอง ห้าเหรียญเงิน สิบเอ็ด เหรียญทองแดง ปี สองพันห้า อันดับ สิบ ศูนย์เหรียญทอง สามเหรียญเงิน เก้าเหรียญทองแดง ปี สองพันเจ็ด อันดับ เก้า สองเหรียญทอง ห้าเหรียญเงิน สิบเอ็ด เหรียญทองแดง ปี สองพันเก้า อันดับ เก้า สามเหรียญทอง สิบ เหรียญเงิน ยี่สิบเจ็ด เหรียญทองแดง ปี สองพันสิบเอ็ด อันดับ เก้า สี่เหรียญทอง สิบเอ็ด เหรียญเงิน ยี่สิบสี่ เหรียญทองแดง ปี สองพันสิบสาม อันดับ เก้า แปด เหรียญทอง สิบเอ็ด เหรียญเงิน ยี่สิบแปด เหรียญทองแดง ปี สองพันสิบห้า อันดับ แปด หนึ่งเหรียญทอง ห้าเหรียญเงิน เก้าเหรียญทองแดง สองพันสิบเจ็ด อันดับ แปด สามเหรียญทอง สองเหรียญเงิน สิบสองเหรียญทองแดง ปี สองพันสิบเก้า อันดับ แปด สี่เหรียญทอง หกเหรียญเงิน สามสิบหกเหรียญทองแดง และล่าสุดปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้ที่อันดับ แปด ได้ เก้า เหรียญทอง สิบสาม เหรียญเงิน และ สี่สิบเอ็ด เหรียญทองแดง สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก ทำขนาดนี้ถ้ายังไม่ได้เป็นเจ้าเหรียญทอง คงเอาปี๊บคลุมหัวแน่ๆ comment ต์ต่อมาบอกว่า สมาชิกซีเกมควรโหวตให้เตะเขมรออกจากซีเกมสัก ยี่สิบ ปี และห้ามเป็นผู้จัดอีก หนึ่งร้อย ปี ส่วนคราวนี้ควรยกเลิกซีเกมอัปยศ หรืองดส่งทุกรายการไปเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เป็นเพราะแบบนี้นี่เองเขาถึงมีปมด้อยในทุกๆอย่าง พอมาถึงที่ตัวเองเลยอยากได้อยากเอาสงสารเนาะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ก็เลยอยากจะได้ที่หนึ่งว่างั้นเถอะ โกงขนาดนี้ต้องได้แน่นอน ถ้าให้ชัวร์ ตัดสิทธิ์ทุกประเทศห้ามส่งนักกีฬาลงแข่ง ให้แข่งประเทศเดียว ได้แน่ๆชัวร์ๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ปีนี้นอกจากจะทำลายสถิติเก่าได้แล้วจะเคลมทุกอย่างให้เป็นของขแมร์ให้หมด แล้วอย่าลืมบริจาคช่วยนักกีฬาขแมร์ด้วยนะ รัฐบาลเขาเงินอัดฉีดไม่มีให้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เที่ยวนี้คงสมหวังแล้วเพราะเอากีฬาที่ตัวเองถนัดลงแข่ง เปลี่ยนกติกาที่ตัวเองได้เปรียบเพื่อเป็นหนึ่งให้ได้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ครั้งอื่นๆเขมรไม่เคยได้เหรียญทองถึงสิบเหรียญ ครั้งนี้เป็นเจ้าภาพ น่าจะหวังสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง สองร้อย เหรียญ เพื่อเป็นเจ้าเหรียญทอง เลยทำทุกวิถีทาง เพื่อให้ได้เหรียญมากที่สุด น่าเห็นใจนะขแมร์ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อย่าไปตอกย้ำเดี๋ยวเขมรจะยิ่งอยากได้เหรียญทองจนหน้ามืด ฉีกกฎกติกาทุกอย่างที่กำหนดไว้ เพื่อลบคำปรามาสของชาติอื่นนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า รอบนี้รอบเดียวก็มากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาแล้ว ครั้งถัดไปก็เหมือนเดิม อาเซียนนี่คุณภาพบัดซบจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ครั้งนี้ถ้าพลาดชาตินี้ไม่มีอีกแล้ว ขแมร์เตรียมเคลียร์กำแพง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ครั้งนี้เป็นเจ้าภาพเลยทำทุกวิถีทาง เพื่อจะให้ได้เหรียญทองมากที่สุด เพื่อสถิติที่ดี หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไร สามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ